สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว แผ่นกันแดดนะครับ กระจกหน้านะครับ ตรงด้านบนนี้ครับ หรือเรียกอีกอย่างแก๊ป หมวก หรือหมวกแก๊ปประมาณนั้น ก็สั่งมาจากจีนนะครับ เถาเป่านะครับ แพ็คมาอย่างดีในลังไม้นะครับ กันกระแทกกันแตก เดี๋ยวเรามาลองแกะดูกันนะครับ ก็เห็นพี่ๆเพื่อนๆในกลุ่มวิทาร่านะครับ ก็เห็นติดกันหลายคัน ก็เลยลองเสาะหาจากลิงก์นะครับ แล้วก็สั่งซื้อผ่านตัวแทน ตัวแทนหิ้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน สินค้าก็มีเพื่อนในในกลุ่มนะ ส่งลิงก์ให้ เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาเป็นเหมือนของพี่ๆในกลุ่มหรือเปล่า มาแล้วเอ็น เอ็น เอ็น นี่ สีดำ ดำเงานะครับ มี support ยึด เพิ่มความแข็งแรง มีน็อตยึดให้ มีสติ๊กเกอร์มาให้ด้วยนะครับ สติ๊กเกอร์ของ suzuki สองใบ ก็สวยครับ แต่ก็อาจจะบางไปหน่อย แต่คิดว่าก็สมกับราคาที่ได้มานะครับ ก็ราคาสั่งซื้อก็ขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศนะครับ ตอนที่ผมซื้อมันอยู่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาท อันนี้คือราคาสินค้านะครับ ยังไม่รวมค่าขนส่ง พอดีสินค้ามาถึงก็มืดแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวลองทับทาบดูว่าจะยึดจุดไหนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาติดตั้งกันอีกทีครับ ครับมาติดตั้งกันครับ ผมเอาไอ้ตัวตรงที่เป็นยึดเสาเสาอากาศวิทยุนะ เป็นตัวยึดจุดแรก ตัวนี้จะมี แผ่นพลาสติกสองชิ้น ตัวด้านในจะ เอ่อเป็นซีลยางกันน้ำเข้านะครับ ของเพื่อนๆพี่ๆก็น่าจะมีลักษณะนี้ครับ เป็นเป็นสองชิ้น ชิ้น ชิ้นนอกจะแข็งหน่อย ชิ้นในก็เป็นยาง ซีลกันน้ำเข้า เข้าข้างในนะครับ เดี๋ยวเรามา ลองประกอบกันเลยครับ ว่า ออกมาแล้วจะสวยเหมือนของ พี่ๆเพื่อนๆที่ติดไปแล้วไหม ตรงนี้ก็มีกาวให้แต่ที่จริงก็ อาจจะไม่ต้องเพราะว่า ฝั่งด้านคนขับก็ยึดที่ตัว เสา วิทยุอีกฝั่งหนึ่งก็ น่าจะต้องเจาะ เจาะยึด ด้านใน น็อตน็อตอีกสองตัว ยึดฝั่งไอ้เสาวิทยุก่อนเพราะว่า เราจะได้ วัดระยะไป ไปทาบกับอีกฝั่งหนึ่งมันจะได้เท่ากันพอดี แต่ไม่รู้พี่ๆเพื่อนๆติดกันแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวมาดูกันมันจะ ออกมา สวยไหม เสร็จแล้วหนึ่งด้าน เหลืออีก ฝั่งคนนั่งข้างนะครับวันนี้ผม เจาะสกรู น็อตสองตัว เสร็จแล้ว หล่อไหมหล่อไหม นะก็ ถามว่าบังแดดได้ไหม มันก็ อาจจะได้ไม่เต็มที่เนาะ แต่ก็ มันก็ป้องกันฝนได้นะ ไอ้ตรงที่ถ้าเกิดตรงกระจกใครที่มัน มันซีลไม่ดี แล้วน้ำอาจจะเข้าได้ ตรงนี้หลังคาผมก็เริ่มไปแล้วเริ่มผุแล้ว ตัวนี้เอาเอาตัวนี้มาช่วยกันฝนก็น่าจะ พอได้นะ คืออย่างน้อยก็ บัง ที่มัน สีถลอกถลอก นะมันก็ดูดูสวยดีไปอีกแบบนะ นี่ สวยครับ ก็คุ้มค่ากับราคานี้นะ ราคาของไม่ไม่แพงเท่าไหร่ แต่ว่า จะไปหนักพวกค่าขนส่งจากจีน แล้วก็ขนส่งจาก ในไทยนี่แหละ ถึง ถึงเราอ่ะ มันก็จะ ใช้ ชั่งน้ำหนักแล้วก็ขนาดนะมาคำนวณ ซึ่งตรงนี้ไปหาดูใน Google ได้ครับ วิธีคำนวณการ ชำระค่าขนส่ง จะมี สูตรคำนวณให้อยู่ เดี๋ยวลองไปรีวิว นอกสถานที่ที่กว้างๆดูหน่อย จะได้เห็นชัดๆครับ มันก็จะ หล่อๆประมาณนี้ครับ ก็ ดูเท่ขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่ ชอบ Suzuki Vitara ก็ใส่ได้ทั้งสามประตูห้าประตูนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ยัง ไม่มีแล้วสนใจ ก็สอบถามมาได้นะครับ ยินดีตอบคำถามให้ทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณครับ
My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got cold that is.